สวัสดีครับ PrePlay วันนี้เพจะมาเล่นเกมตัว Free Fire Max นะครับผมกับตัว Infinix Hot 30 ครับ ซึ่งเกมนี้ครับเป็นการ collab นะครับกับเกม Free Fire อยู่แล้วครับ ดังนั้นในการปรับสูงสุดนี่สบายมาก CPU Helio G88 6 Octa Core RAM ตัวนี้8 GB รวมกับ RAM รวมกับ ROM นะครับ อีก8 GB รวมเป็น 16 GB ถือว่าสบายๆแน่นอนครับผมในการเล่นเกมตัว Free Fire ครับวันนี้คุณจะทดสอบดูว่าเป็นไงบ้างนะครับลำโพงตัวนี้ 2 ตัวเล่นเกม Free Fire คือดีจริง จัดการทรัพยากรความร้อนคือดีจริง อันนี้พี่จะขอพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็รีวิวนะครับในการเล่นเกมอย่างตรงไปตรงมาเลยครับพี่จะขอปรับสูงสุดของเกมตัวนี้เลยแน่นอนว่าปรับได้สบายแน่นอนเลย ตัวนี้ ขอปรับเลยนะครับ กราฟิก ปรับเป็นนี่ครับ max เลยครับขั้นสูงเปิดทุกอย่างขั้นสูง ตกลงกราฟิกหมดทุกอย่างพี่เปิดหมดเลย นะครับบอกเลยว่าปรับได้สูงสุดนะครับให้ดูนี่ สบายๆหน่อยครับผมในการเล่นเกมนี้บอกเลยว่า ทุกอย่างปรับได้สูงสุดสบายแล้วก็ลื่นไหลนะครับการทัชการสัมผัสลำโพงในการเชื่อมต่อต่างๆถือว่าตอบโจทย์มากกับเกมตัวนี้มาดูเลยครับไม่อยากอวยแบบไม่อยากอวยมากอ่ะราคา rate 5,000 เล่นเกมเล่นขนาดนี้อ่ะแล้วก็เริ่มเกมเลยนะครับพี่อาจเล่นไม่เก่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะในการเล่นเกมนะครับ ก็ จะเข้าตัวเกมไปเลย อันนี้พี่เล่นโหมดธรรมดานะครับไม่มีอะไรมาก เน้นทดสอบเป็นหลักอยู่แล้ว อันนี้ปรับสูงสุดแล้วนะครับ ลำโพงเป็นลำโพง2ตัวนะ นี่เห็นไหมโหสัมผัสแรกคือโคตรลื่นเลย ลื่นมาก โอ้หน้าจอสีสัน IPS อะหน้าจอ 6.78 นิ้วอะสีสันคือดีมากอันนี้ไม่อยากอวยนะครับผมบอกเลยว่ามันดีจริง ดูครับอันนี้เสียงลำโพงนะครับให้ดู ดูครับว่าลื่นขนาดไหนให้ดูลื่นมาก แบตตอนนี้อยู่ที่57นะครับมาดูว่าแบตมันจะลดเท่าไหร่ครับเล่นเกมอันนี้คือปรับสูงสุดแล้วนะครับนี่ผมปรับกราฟิกก็คือ ไหนล่ะ ครับ เดี๋ยวผมขอโดดเลยดูครับ โอ้ สีสันสวยงามมาก ภาพสวยมากกราฟิกสวยมาก บอกเลยว่าสวยจริง โอ้ภาพสวยมาก เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับตัวนี้ พี่อยากเล่นไม่เก่งก็ขอไปครับเน้นในการทดสอบเครื่องเป็นหลักนะครับ เฮ้ยมันลื่นนะการทัชการอะไรถือว่าโอเคมากเลย หาปืนก่อนตอนนี้ มือ เฮ้ยมันทัดดีนะเอาตรง มีคนมามีคนมา บอกเลยว่าเล่นเกมตัว Free Fire Max ครับได้สบายครับ
Double kill.
กราฟิกสวยนะต้นไม้ใบหญ้าถือว่าทำงานดีครับ ผมชอบมากสีสันหน้าจอมันสวยจริง แบตก็ถือว่า โอเคนะไม่ได้กินแบตมากนะครับ ลดไป 1-2% แล้วถือว่าโอเคครับมีคน
Triple kill.
ภาพโคตรสวยเลยบอกเลย ภาพสวยมาก อันนี้คือยิงให้คนมาครับ แบตก็ถือว่าอึดนะครับผมตอนนี้
Quadra kill.
ตอนนี้ความร้อนก็ไม่รู้สึกถึงความร้อนเลย
Dominating.
ลดไป 1% แล้วครับ แบตตอนนี้ลดไป 2% แล้ว มันมีคนครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมรู้สึกว่าในการ render ภาพนะครับผมด้านหลังของกราฟิกถือว่าจัดการดีมากลำโพง2ตัวนี้เล่นเกมตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับเราจะรู้ว่าศัตรูเราอยู่ฝั่งไหนนะครับ นี่
Rampage!
มีคน
Killing spree!
มันมีคนครับมันมีคน
Killing spree!
Killing spree. Killing spree. Killing spree. Killing spree.
การทัชดีมากเลยอ่ะ อันนี้ขอชื่นชมในเรื่องการทัชเลยครับ ถือว่าโอเคมากเลย หน้าจอทัชดีมาก ใครเล่นเกม Free Fire ราคา rate ไม่เกิน 5,000 นี้ Infinix Hot 30 ตอบโจทย์โคตรๆเลย บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก
Killing spree.
บอกเลยว่าโอ้ยเล่นดีจริงอ่ะ เราต้องยิงที่หัวนะครับถึงจะตายเร็ว
Killing spree.
Killing spree.
แบตลดไป 5% แล้วนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคอยู่
Killing spree. Killing spree. Killing spree. Killing spree.
ความร้อนตอนนี้ผมไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยครับ จัดการดีมาก อันนี้ของลำโพงเสียงดังฟังชัดหน้าจอทัชสีสันสวยงามมาก ไม่อยากอวยครับ บอกเลยว่าผมเล่นเกม Free Fire ไม่พบข้อเสียของรุ่นนี้นะครับ การทัชคือดีมาก อันนี้ปรับสูงสุดแล้วครับผม
Killing spree.
เฮ้ยมันทัชดีมากอ่ะ แน่นอนครับ ใครเอาไปเล่นเกม Free Fire ตัวนี้คือตอบโจทย์มากเลย กับเรทราคาไม่เกิน 5,000 โคตรคุ้ม
Killing spree. Killing spree.
บอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตรคุ้มกราฟิกโคตรสวยโคตรสวยเลยกราฟิกเนี่ย
Killing spree.
เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนจบครบครับ หน้าจอใหญ่เล่นเกมดี ลำโพง 2 ตัวเสียงดังจัดการความร้อนดีเกม Free Fire Max ถือว่าตอบโจทย์มากในการเล่นเกมของพีนะครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สุดคุ้มใน rate 5,000 เล่นเกมที่เหมาะสมมากกับ collab นะครับ กับเกม Free Fire ของ Infinix ถือว่าตอบโจทย์ของพีมากในการเล่นเกมนะครับ ความร้อนบริเวณด้านหลังเครื่องที่จัดการสัมผัสได้อย่างยาวครับ เล่นเกมพีว่าอีกนานครับ เล่นได้อย่างยาวๆครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 33% เล่นเกม Free Fire ตัวนี้ตอบโจทย์มาก พีให้ 10 เต็ม 10 เลยกับการเล่นเกม Free Fire นะครับ แล้วก็ปรับสูงสุดได้สบายไม่มีการ lag แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ